สนับสนุนโดย มูลนิธิ Miracle of Life
Wow Bunthoeng
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Wow Bunthoeng สาระบันเทิงแบบไม่จำกัดค่ายค่ะ พบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลาดีๆแบบนี้ 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งค่ะ ทางช่อง TNN 24 นั่นเองนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะมาอัปเดตข่าวบันเทิงเลยค่ะ กับช่วงว้าวอัปเดต
ว้าว อัปเดต
สนับสนุนโดย เดอะแฟลร์คอลลาเจนปลาแซลมอน ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าคอลลาเจนอื่นถึง 10 เท่า
ชิเนเต้เบบี้เฟรชครีมสวยโดยไม่ต้องศัลยกรรม สำหรับช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดย The Flare Collagen แล้วก็ชิเนเต้ Baby Fresh Cream นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ เราก็เปิดเลยด้วยพระเอกหนุ่มสุดฮอตค่ะเจมส์จิรายุนั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยเขามี plan ที่จะไปประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ พร้อมกับคนเอาหนังนะคะที่มีชื่อว่า Timeline ที่เขาได้เล่นคู่กับสาวเต้ยจรินพรนี่แหละค่ะไปฉายที่ประเทศญี่ปุ่นกันอีกด้วย รายละเอียดข่าวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ นี่แหละค่ะพระเอกสุดฮอตนะคะเจมส์จิรายุค่ะ เปิดเผยว่าเร็วๆนี้ค่ะจะมี plan ไปประเทศญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าภาพยนตร์เรื่อง ไทม์ไลน์ที่ตนได้แสดงคู่กับสาวเต้ยจรินพรนะคะได้ถูกนำไปฉายในเทศกาลหนังงานโอกินาวาฟิล์มเฟสติวัลค่ะถือว่าเป็นงานใหญ่อีกหนึ่งงานค่ะที่คนญี่ปุ่นจะได้เห็นนะคะหนังรักของประเทศไทยเรื่องนี้นั่นเองค่ะแล้วก็ภายในงานเนี่ยนะคะยังมีการเดินพรมแดงกันอีกด้วยนะคะแต่ตนนั้นเนี่ยติดงานที่ไทยค่ะเลยต้องไปอีกหนึ่งวันนั่นเองนะคะส่วนสาวเต้ยนั้นตอนนี้ก็ยังคงรอเช็คคิวอยู่นั่นเองค่ะส่วนกำหนดการเนี่ยนะคะน่าจะอยู่ช่วงปลายปลายเดือนมีนาคมค่ะ ซึ่งจะไปเนี่ยนะคะประมาณ 2-3 วันค่ะเพราะว่าต้องรีบกลับมาถ่ายละครต่อนั่นเองค่ะคงไม่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนอะไรนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเตรียมการเรียนภาษาญี่ปุ่นไว้บ้างแล้วค่ะเพราะว่าก็พอจะมีแฟนคลับอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงหนุ่มเจมส์จิกันค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องไปญี่ปุ่นครับ เอาเป็น โอกินาวา Film Festival ครับ ก็เอาหนังไทม์ไลน์นี่แหละครับ เอาไปฉายที่ญี่ปุ่นครับ ก็จริงๆแล้วไปคือจริงๆแล้วเดินพรมเป็นอีกวันหนึ่งครับ แต่ว่าผมติดงานที่เมืองไทยก็เลยเดี๋ยวไปร่วมงานอีกวันหนึ่งแทนครับก็ดีใจครับจริงๆแล้วเพราะว่าไทม์ไลน์เป็นหนังที่ผมตั้งใจว่าอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ที่ประสบความสำเร็จได้ก็ดีใจที่ทำให้ชาวต่างชาติได้มีโอกาสได้เห็นด้วย จริงๆแล้วก็มีโอกาสได้ไปแต่ไป ไปประเทศหนึ่งแล้วครับใช่จริงๆแล้วก็มี plan ว่าจะเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยครับก็ถ้ามีโอกาสก็คงได้มีโอกาสเรียนครับมีนะครับมีเพราะจริงๆแล้วผมเคยเดินทางมาญี่ปุ่นแล้วก็มีแฟนๆที่เป็นที่เขาดูละครญี่ปุ่นก็มีอยู่บ้างครับมีอยู่บ้างครับ
เรียกได้ว่าคิวทองสุดๆค่ะสำหรับพระเอกพ่อลูกอ่อนนะคะ อย่างไมค์พิรัชต์ค่ะ ที่ทุ่มทำงานในทั้งเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะเพิ่งบินกลับมาจากการถ่ายซีรีส์กำลังภายในที่ประเทศจีนนั่นเองค่ะ เจ้าตัวก็เผยว่าต้องบินกลับไปกลับมานะคะประมาณ 2 รอบค่ะ ซึ่งเป็นซีรีส์เกี่ยวกับกำลังภายในค่ะ แล้วก็จะต้องมีการใส่วิกผมยาว มีการปล่อยพลังนะคะ อีกทั้งยังต้องใช้ภาษาจีนในการสื่อสารอีกด้วยค่ะ ซึ่งตนก็ใช้ในการอ่านภาษาคาราโอเกะเอานั่นเองนะคะ แล้วก็ยอมรับด้วยนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ร่วมงานกับทางจีนค่ะ จึงค่อนข้างยากแล้วก็กดดันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนจะได้ฉายในเมืองไทยหรือเปล่านั้นนะคะ ตนก็ยังไม่ทราบค่ะ แถมยังมีซีรีส์ที่กำลังจะถ่ายคู่กับสาวออมสุชาอีกด้วยนะคะ แต่ยังบอกไม่ได้นะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะหนุ่มไม้เนี่ยยังได้อัปเดตอาการป่วยล่าสุดให้ฟังอีกด้วยนะคะว่าตนนั้นเป็นเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็กค่ะ โตมาเหมือนอาการจะหายไปนะคะ แต่พอพักผ่อนน้อยๆก็กลับมาเป็นทุกปีค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของอากาศด้วยนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ทานยาแล้วก็รับงานลดน้อยลงนั่นเองค่ะ ส่วนคุณลูกชายนะคะ หรือว่าน้องแม็กเวลค่ะ ก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าน้องนั้นจะหายแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ไปเที่ยวที่เกาหลีอยู่นะคะ ตอนนี้น้องโตขึ้นเยอะมากเลย แล้วก็พัฒนาการก็ดีขึ้นมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงหนุ่มไม้กันค่ะ
ถ่ายซีรีส์ที่จีนมาเมื่อเดือนที่แล้วครับผมฮะใช่มันเป็นซีรีส์คล้ายๆเหมือนกำลังภายในอะไรเงี้ยก็จะแต่งตัวทรงเครื่องเป็นแบบว่ายุคโบราณนิดนึงอะไรเงี้ยเป็นแบบชุดยาวๆแล้วก็ใส่วิกผมยาวสีดำๆอะไรเงี้ยฮะพูดภาษาจีนครับผมฮะก็จะใช้จำเป็นคาราโอเกะเอาอะไรเงี้ยครับผมเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับทางจีนครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจมันน่าจะเป็นเรื่องของทางนู้นว่าคนไทยจะได้ดูหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เกี่ยวอันนี้สีผมของงานที่ไทยครับผมฮะ เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ครับอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน เล่นเล่นกับออมครับผมฮะคือจริงๆปกติผมเป็นเรื่องของพวกภูมิแพ้พวกหอบอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยฮะซึ่งโตมาออกกำลังกายมันก็เหมือนจะหายไปแต่ว่า คือพอพักผ่อนน้อยๆอะไรเงี้ยฮะก็จริงๆจะเป็นทุกปีแหละเป็นช่วงหนึ่งเรื่องของอากาศด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของพักผ่อนน้อยครับหมอ รู้สึกว่าน้องน้องเขาจะหายแล้วครับผมฮะก็ตอนนี้ก็น่าจะลั้นลาอยู่ที่เกาหลีครับ ก็โตขึ้นเยอะครับผมฮะ
เมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ เรียกได้ว่าเจอเหตุการณ์หนักหนามาพอสมควรนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มค่ะบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ค่ะ พอผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆมาเนี่ยนะคะ เจ้าตัวก็หันมาจับธุรกิจรองเท้าที่หุ้นกับเพื่อนนอกวงการทันทีค่ะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับรองเท้าที่นำเข้าจากประเทศอิตาลีนั่นเองนะคะ มีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายค่ะ ชื่อว่าซุปเปอร์ก้าค่ะ เป็นรองเท้าผ้าใบ ส่วนเรื่องราคานั้นหนุ่มบอยเนี่ยนะคะก็บอกว่าไม่แพงเป็นราคาของคนไทยค่ะยอมรับว่าพอเพื่อนเข้ามาชวนก็ตัดสินใจทำเลยนะคะเพราะว่าตนนั้นก็ชอบรองเท้ายี่ห้อนี้อยู่แล้วด้วยค่ะส่วนเงินลงทุนเจ้าตัวบอกว่าไม่ถึง8หลักค่ะเป็นราคาลงทุนปกติทั่วไปแล้วก็ไม่ได้กลัวจะมีปัญหากับเพื่อนด้วยนะคะเพราะว่าค่อนข้างมั่นใจซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะส่วนที่มีกระแสข่าวเมาส์นะคะว่าตั้งแต่ทำธุรกิจเยอะจึงไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนคลับแล้วก็ไม่ friendly เหมือนเดิมค่ะงานนี้เนี่ยนะคะเจ้าตัวก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่คนละส่วนกันค่ะน่าจะเป็นข่าวลือมากกว่าเพราะว่าตนนั้นค่อนข้างมั่นใจกับแฟนคลับนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าตนรีบก็จะบอกว่ารีบค่ะแต่ถ้าไม่มีงานไหนที่ต้องรีบนี่นะคะก็จะให้เวลากับแฟนคลับเต็มที่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ก็มีครับเดี๋ยวมีจะเปิด ก็ ไปเหมือนเดิมก็คือไปร่วมหุ้นกับเขาเหมือนเดิมครับผมก็เป็นคราวนี้เป็น ธุรกิจเกี่ยวกับรองเท้าครับ ความจริงแล้วคือเป็น รองเท้านำเข้าครับจากประเทศอิตาลีครับผมจะเอาเข้ามาคือยี่ห้อซุปเปอร์ก้ามันเป็นรองเท้าผ้าใบที่แบบว่าใส่ได้ค่อนข้างหลากหลายอะครับทำงานก็ได้สบายๆแล้วก็มันก็ใส่สะดวกราคาไม่แพงครับบอกเลยว่าเป็นราคาคนไทยแน่นอนราคาแบบสบายๆแบบว่า อ๋อเหมือนเดิมผมเหมือนเดิมครับคือ <laughs> ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องคนละส่วนกันนะเรื่องธุรกิจกับการแบบว่าเจอแฟนผมก็ยังเหมือนเดิมเวลาเจอแฟนคลับผมก็ยังเหมือนเดิมทักทายปกติไม่อะครับผมว่าเป็นข่าวลือมากกว่าใช่เพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจกับเรื่องแฟนคลับหรือว่ากับคนที่เจอสนิทกันผมก็ยังให้ความสนิทสนมเหมือนเดิมเรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยกังวลเลยครับ
มาต่อกับพระเอกหนุ่มสนยุคส่งไพศาลค่ะออกมาชี้แจงประเด็นต่างๆนะคะรวมถึงกระแสตอบรับที่ดีมากจากละครเรื่องสงครามนางงามค่ะบอกว่าดีใจที่ทุกคนชอบแล้วก็น้องๆสาวงามก็โด่งดังไปหลายคนแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายทำละครเรื่องตะวันตัดบูรพาอยู่นะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเล่นด้วยกันกับพระเอกหนุ่มป้องณวัฒน์ค่ะส่วนเรื่องความเด่นของตัวละครนั้นนะคะตนก็มองว่าไม่มีใครเด่นกว่ากันนะคะเพราะว่าเล่นกันเป็นพี่เป็นน้องที่รักกันมากนั่นเองค่ะส่วนเรื่องที่จะมีคนนำเอามาเปรียบเทียบกับเวอร์ชั่นเก่าๆนั้นนะคะตนก็คิดว่าคงมีอยู่แล้วแต่อยากให้ลองดูเวอร์ชั่นนี้ค่ะเพราะว่าเป็นเวอร์ชั่น 2015 ก็น่าจะต่างกับเวอร์ชั่นเก่าอยู่แล้วค่ะแล้วก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาด้วยไปเล่นสโนว์บอร์ดกับกลุ่มที่ชอบเล่นด้วยกันเนี่ยแหละค่ะในทริปนี้นะคะก็จะมีญาติคนที่ดูแลเพื่อนๆน้องๆไปด้วยนะคะส่วนที่เห็นว่ามีสาวไปด้วยนั้นนะคะเขาก็เป็นผู้ช่วยผู้จัดการค่ะไม่ใช่สาวที่ไหนนะคะส่วนเรื่องที่โดนจับตามองกับสาวๆอยู่บ่อยๆนั้นนะคะเจ้าตัวก็เผยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตนนั้นค่อนข้าง friendly ค่ะเวลาจะเล่นละครกับใครนะคะก็จะอินกับตัวละครด้วยแต่สาวตัวจริงยังคงไม่มีเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
กระแสละครนะครับสงครามนางงามจบไปแล้วนะครับ กระแสก็ถือว่า มีคนให้การตอบรับดีมากนะครับ ก็เป็น Talk of the Town นะฮะนางงามทั้ง 12 คนก็เล่นดีครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็โด่งดังไปแล้วนะครับก็ดีใจด้วยนะฮะละครเรื่องตะวันตัดบุรพานะครับ ซึ่งกำลังถ่ายทำอยู่นะครับกับพี่ป้องณวัฒน์ครับผมเป็นละครฟอร์มยักษ์เลยนะฮะก็ดูกันแล้วกันนะครับ ผมว่าเรื่องนี้มันไม่มีใครเด่นกว่าใครนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพี่น้องที่รักกันนะครับ กระแสเปรียบเทียบมันก็คงมีแหละครับ แต่ว่าผมก็ไม่คิดตรงนั้นนะครับ ผมอยากทำให้งานนี้มันดีที่สุดนะฮะไปเล่นสโนว์บอร์ดมานะครับ ไปกับกลุ่มที่เล่นสโนว์บอร์ดด้วยกันนะครับ ถามว่าซีเรียสไหมก็ดีกว่าโดนจับตากับหนุ่มๆนะฮะ นะครับก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคน friendly หรือเปล่านะครับ หรือว่าเราเล่นละครกับเขาแล้วทำให้คนเนี่ย อินกับละครอะไรเงี้ยก็อาจจะมีข่าวบ้างนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาครับ คงยังไม่มีเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างโฟกัสกับงานมากๆเลยนะฮะผมกลัวว่าถ้าผม จะมีแล้วผมจะทำให้เขารู้สึกแบบอาจจะไม่มีความสุข เพราะว่าผมทำงานเยอะเกินไปอะไรพวกนี้นะครับช่วงนี้ทำงานหนักมากนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะแค่ช่วงแรกแบบนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวของพระเอกนะคะถึง 4 คนด้วยกันเลยโอ้โหสำหรับช่วงนี้ต้องพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ มีข่าวคราวของนางเอกสาวแพนเค้กมาฝากกันอย่างแน่นอนสักครู่เดียวค่ะ
Wow Bunthoeng ว้าว อัปเดต
สนับสนุนโดยมูนไวท์มหัศจรรย์ผิวขาวใสอย่างสมบูรณ์แบบ ชิเนเต้เบบี้เฟรชครีมสวยโดยไม่ต้องศัลยกรรม สำหรับช่วงนี้ค่ะสนับสนุนโดยมูนไวท์และก็ชิเนเต้เบบี้เฟรชครีมค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมคะมาถึง WOW อัปเดตช่วงที่ 2 นะคะ อย่างที่เราบอกกันไว้ค่ะว่ามีข่าวข่าวของนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจมาฝากกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเขาได้ไปจัด meeting ที่ประเทศกัมพูชานั่นเอง ส่วนการตอบรับจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะสำหรับ นางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจนะคะพอถามถึงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะ คงจะไม่พลาดนะคะ ถึงจะถามถึงเรื่องสวีทหวานให้หลายๆคนเนี่ยนะคะ ได้อิจฉากันอย่างแน่นอนสำหรับคู่ของสาวแพนเค้กเขมนิจนะคะ กับพี่สารวัตรหมีค่ะ ก็แอบได้ยินมานะคะ ว่างานนี้เนี่ยฝ่ายชายเนี่ยนะคะ ก็ให้ของนะคะแพนเค้กด้วยนะคะ ซึ่งเป็นของที่เธอชื่นชอบด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้เนี่ยนะคะเจ้าตัวก็เปิดเผยนะคะว่าได้ไปกัมพูชากับเพื่อนๆค่ะ จัด meet and greet กันนะคะ ส่วนเรื่องเซอร์ไพรส์นั้นนะคะ ก็ไม่มีอะไรแต่ก็มีของขวัญมาให้ค่ะ เป็นแว่นตาแล้วก็หมวกค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ตนชอบด้วยนะคะ ส่วนของขวัญที่สาวแพนนั้นจะมอบให้กับพี่สารวัตรหมีนั้นนะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าขอติดไว้ก่อนค่ะสำหรับการตอบรับที่ประเทศกัมพูชานั้นนะคะ สาวแพนก็บอกว่า ได้รับการตอบรับอย่างดีมากค่ะ แล้วก็มี plan นะคะว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะจัดที่ประเทศไทยกันอีกด้วยนะคะ ส่วนประเทศอื่นๆ ก็ต้องรอดูตามความเหมาะสมนั่นเองค่ะ ซึ่งการจัด Meet and Greet ที่ไทยนั้นนะคะ จะอยู่ช่วงประมาณกลางๆปีนี้อย่างไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องรอดูกันอีกทีค่ะ ส่วนประเด็นละครเรื่องเพื่อนแพงค่ะ ที่มีข่าวว่าเจ้าตัวนั้นถูกเสียบแทนสาวแพนเค้กเนี่ยนะคะ ก็ได้ให้คำตอบเลยค่ะว่าไม่มีเลย ผู้ใหญ่ไม่ได้ติดต่อเข้ามาค่ะ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อเลยค่ะว่างงไหมกับข่าวนี้ค่ะว่าที่ปุ๊กลุกเนี่ยนะคะเข้ามาเสียบแทนละครเรื่องนี้ค่ะ สาวแพนเค้กเนี่ยนะคะก็ตอบเลยค่ะว่าตนนั้นมองว่า ปุ๊กลุกเนี่ยนะคะเหมาะสมนะ เพราะว่าเป็นละครแนวไทยสไตล์พีเรียดค่ะ แล้วก็เห็นปุ๊กลุกเนี่ยทำผมสั้นก็น่ารักดีนะคะ เหมาะกับเขาด้วย แต่แพนก็ไม่ได้รับการติดต่อเข้ามาจากทางช่องค่ะ โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ส่วนน้องก็น่ารักดีอยากให้ติดตามผลงานของน้องดีกว่านั่นเองค่ะ
วาเลนไทน์เหรอคะ ไปกัมพูชาค่ะ จริงๆก็มีเพื่อนๆเราก็มีแบบเป็น meet and greet อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปที่นั่นก็ไปด้วยกัน ไม่มีเซอร์ไพรส์ค่ะแต่มีของขวัญค่ะ ก็มีของขวัญ เป็นแว่นตากับหมวกค่ะ
แล้วน้องแพนได้ให้อะไรพี่หมีบ้างไหม
<laughs> แพนบอกแพนขอติดไว้ก่อนค่ะ <laughs> บอกว่าเดี๋ยว ถ้าก็จะแอบถามว่าอยากได้อะไรชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปที่กัมพูชาเขาก็ให้การต้อนรับอย่างดีมาก คือไปครั้งที่2แล้ว แต่ว่าทุกคนก็ยังน่ารัก ไม่น่าจะใช่นะคะ คือไม่ได้ทราบมาก่อนเลย แต่แพนว่าน้องก็เหมาะสมนะ คือหมายถึงว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะคะ ละครไทยเนาะ เป็นสไตล์แบบนั้นเป็นพีเรียดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แพนว่าน้องก็เหมาะแล้วก็เข้ามาก แล้วน้องทำผมสั้นใช่ไหมคะ ก็น่ารักน่ารัก แพนว่าก็เหมาะกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวไม่ได้รับการติดต่อจากทางช่องนะคะ คิดว่าคงมีการ วางตัวละครที่เหมาะสมไว้อยู่แล้ว
มาต่อกับหนุ่มบอยพิษณุค่ะชี้แจงนะคะ หลังจากที่เจอแฟนคลับโรคจิตค่ะ ตามติดเข้าไปถึงในบ้านเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะหนุ่มบอยก็บอกว่าหายไปแล้วค่ะ เจ้าตัวก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะคะ ก็เลยไม่คิดที่จะเอาเรื่องแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยนะคะก็ได้ตักเตือนว่าไม่เหมาะสมแล้วนะคะ เจ้าตัวมองว่าควรทำให้พอดีค่ะ แล้วก็อยากจะให้แฟนคลับเนี่ยนะคะ วางตัวให้พอดี ก็ต้องคิดด้วยนะคะว่าดาราหรือนักร้องเนี่ยก็เป็นคนปกติเหมือนกัน ก็มีเวลาส่วนตัวกันบ้างนะคะ ส่วนความคืบหน้าของเรื่องบ้านนะคะ หนุ่มบอยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยแปลนยังไม่เสร็จค่ะ แต่ซื้อที่ดินไว้เรียบร้อยแล้วที่จังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะคะ แล้วก็คาดว่า บ้านเนี่ยนะคะ หลังนี้เนี่ยจะกลายเป็นเรือนหอในอนาคตนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องแต่งงานนั้นนะคะ ตนก็บอกว่ายังไม่พร้อม ขอเวลาเก็บเงินก่อนค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยยอมรับว่าเครียดแล้วก็กดดันในเรื่องของแต่งงานมากนะคะ เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าจะมีโอกาสได้แต่งเมื่อไหร่ค่ะ พร้อมบอกอีกด้วยนะคะว่าขอดูแลแม่ให้ดี แล้วก็ขอใช้หนี้สินให้หมดก่อนค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะให้ฝ่ายหญิงนั้นต้องมารับภาระของตนนั่นเองค่ะ พร้อมกับปิดท้ายด้วยการฝากคอนเสิร์ตรวม 12 รุ่นของ AF ด้วยนะคะ ว่างานนี้เนี่ยสนุกอย่างแน่นอนค่ะ
เงียบไปแล้วครับ สบายใจมากเลย ไม่ดำเนินการผ่าน IG อย่างเดียวเลย เพราะว่าเราคิดว่าไม่น่าใช่ยังไม่น่าใช่เรื่องใหญ่ ผมว่าทุกคนทำอะไรจะรู้แก่ใจดีมากกว่า ก็แค่ทำอยู่ในความที่มันกำลังพอดี พอละดาราหรือนักร้องก็คนปกตินี่แหละเขาก็ต้องมีชีวิตส่วนตัวของเขาบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างพักหนึ่งก็ดูแบบไปเรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้ก็ยังไม่นั่น เรื่องแต่งงานนี่เครียดเลยผมเลิกเครียดเลย คือเราไม่รู้บางทีเราไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้แต่งเมื่อไหร่ เราไม่อยาก plan หนี้สินเยอะอยู่มั้งเราก็เลยยังไม่อยากให้เขามาต้องแบบ มาเป็นภาระกับเรา เราก็อยากจะปลดของเราเองก่อน ให้เราวันหนึ่งรู้สึกว่า เราดูแลเขาได้ เราดูแม่ของเราได้ดีแล้ว แล้วเราค่อย จัดการกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นคอนเสิร์ต Reunion AF ที่แบบ เยอะอะคนเยอะมากจริงๆ100กว่าคนจริงๆอะไรเงี้ย AF ตั้ง 12 รุ่น 11 รุ่นแน่อะไรเงี้ยก็รวมกัน 6 มิถุนายนนี้ฮะสำหรับใครที่เป็นแฟน AF ก็ฝากด้วยแล้วกัน
จะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นประเด็นตลอดค่ะสำหรับนักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดานะคะ หลังจากที่มีสื่อบันเทิงชื่อดังเขียนข่าวนะคะ ประมาณว่านางเอกตกอับทำตัวเป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีค่ะ หลายคนเลยโยงไปว่าบทความดังกล่าวเนี่ยนะคะ อาจจะหมายถึงสาวแตงโมหรือเปล่านะคะ งานนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยค่ะ ว่ายังไม่เห็นข่าว แต่ตนก็พอจะสันนิษฐานได้นะคะ ว่าอาจจะเป็นผลมาจาก การโพสต์ภาพนะคะ พร้อมกับข้อความบอกรักอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนั่นเองค่ะ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ ซึ่งโมก็ได้แต่อธิบายไปนะคะ ว่าสิ่งที่โมเขียนมันคือเรื่องของวันวาเลนไทน์ค่ะ เรื่องของความรักมันไม่ได้เป็นเรื่องของการเมืองค่ะ หรือเรื่องอื่นๆเลย ดังนั้นถ้ามาถามโมโมก็ตอบได้แค่เฉพาะความรักที่พระเจ้ามีต่อโม แล้วก็โมแสดงออกยังไงบ้างแค่นั้นเองค่ะ ส่วนเรื่องการเมืองโมไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดๆนะคะ พร้อมกับยืนยันว่าตนนั้นไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองใครทั้งนั้นค่ะ ส่วนวาเลนไทน์ที่ผ่านมาหวานใจอย่างหนุ่มโตโน่ภาคินเนี่ยนะคะ ก็ได้มอบการ์ดแล้วก็ดอกไม้ให้ค่ะ ส่วนข่าวเรื่องที่ช่อง 7 นะคะ เรียกตัวไปเล่นละครค่ะ อันนี้ก็เป็นข่าวคลาดเคลื่อนค่ะ เพราะว่าช่อง 7 นั้นไม่ได้เรียกตัวโมกลับไปเลยค่ะ แต่แค่บังเอิญว่าพี่เอสุภชัยนะคะเขากำลังจะทำละครป้อนให้กับทางช่อง 7 ค่ะ แล้วเขาก็เข้ามาพูดคุยมาขอคำปรึกษาจากโมค่ะ เนื่องจากว่าทั้งสองคนนั้นสนิทกัน ซึ่งพอคนได้ยินข่าวก็เลยเอาไปเล่าต่อๆกันจนสุดท้ายข้อมูลมันคลาดเคลื่อนนั่นเองนะคะ ตอนนี้ยืนยันค่ะว่ายังไม่มีละครกับทางช่อง 7 อย่างแน่นอนค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะนี่คือข่าวบันเทิงนะคะสำหรับวันนี้นั่นเองค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราต้องพักกันสักครู่คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ กวางกิจะพาเราไปว้าวแซบนะคะ กับเบื้องหลัง MV กันอีกแล้ว แต่จะเป็นเพลงอะไรนั้นสักครู่เดียวค่ะ
Wow Bunthoeng Wow Bunthoeng
เอาล่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยนะคะ อย่างที่เราบอกกันไว้นะคะว่าเดี๋ยวเราจะไปหากวางกีกันดีกว่าค่ะ ดูซิว่าวันนี้จะพาเราไปติดตาม MV เพลงอะไรไปกันเลยค่ะ
ว้าว
สนับสนุนโดยพุลิโกะมูสโฟมสูตรมหัศจรรย์ การล้างหน้าก็เท่ากับการบำรุงผิวในขั้นตอนเดียว
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงว้าวแซบว้าวแซบช่วงนี้สนับสนุนโดยปุริโกะมูสโฟมครับผู้ชมครับวันนี้กวางจะพาไปบุกเบื้องหลังกองถ่าย MV เพลงสนุกๆนะครับของพี่ดาวมยุรี แต่ครั้งนี้ถ่ายด้วยกัน 2-3 เพลงเลยครับ จะเป็นเพลงอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันดีกว่าครับ ถ่ายทำอย่างสนุกสนานจนได้เรื่องไปแล้วล่ะครับสำหรับ MV เพลงโสดได้เรื่องของลูกทุ่งสาวสุดสวยดาวมยุรีที่งานนี้ควงเพื่อนซี้อย่างปิ๋มซีโฟมา featuring กันในเพลงนี้ด้วยล่ะครับ
ไม่สนไม่มีใครสน รีบจะล้นสนจริงจัง แค่คุยไว้บ้าง แต่ยังไม่เจอตัวจริง ทำอย่างในรักปีไม่รู้รีก็คือตัวแม่ หรอ อยากให้แค่อยากจะแฉอะไรฉันคะเอาดิอยากได้รักแท้คนชายแท้ที่ได้คนดาวสาวอ่ะ ไม่ได้ไม่เอาอย่าเอาไปเถอะ สักคนไม่ได้เหรอปิ๋ม
นอกจากนี้ในวันเดียวกันก็ยังพ่วงถ่ายอีกหนึ่งเพลงช้าซึ้งๆนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าเทพบุตรดุจซาตาน เพลงนี้ได้ข่าวว่าคุณรุ่งสุริยาเป็นคนแต่งเพลงให้ เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของความเป็นดาวมยุรีในเพลงนี้ด้วยแหละครับ
เท พบุตร ที่สุดกลายเป็นซาตานเจ็บปวดแสนทรมานคนเคยรักกัน นั้นมา คมคู่ตอนแรกฉันคิดเธอเป็นคนดี รักกันมานานนานหลายปี เธอไม่มีวี่แววว่าเปลี่ยนใจ บอกรักเสมอ พอฉันเพลอเธอก็มีใหม่ จับได้เธอนั้นโวยวายกลับมาใส่ร้ายว่าฉันมีชู้
เรียกได้ว่าบรรยากาศสนุกสุดมันปนเศร้าเคล้าน้ำตากับเพลงเพราะๆของเธอกันแล้ว เราไปพูดคุยกับเธอกันบ้างดีกว่าครับ ว่ารู้สึกยังไงกับเพลงนี้บ้างครับ สวัสดีครับพี่ดาว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาถ่าย MV
มาถ่าย MV ซิงเกิลใหม่ล่าสุดโสดได้เรื่องแล้วก็เทพบุตรดุจซาตาน
ครับ
แล้วก็
สองเพลง
3 ค่ะใจใหม่อีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงช้า
สามเพลง ได้ข่าวว่าเทพบุตรเนี่ยพี่รุ่งแต่งให้ด้วย
ค่ะ รุ่งสุริยาแต่งจากชีวิตจริงของดาวมยุรีเลยค่ะ
เป็นยังไงครับ
เพราะว่าทุกบทเพลงที่เวลาพี่ดาวทำงานจะเอามาจากความเป็นตัวตนของตัวเองมากที่สุดเป็นเพลงช้าที่รุ่งแต่งเราอยากได้คำเทพบุตรซาตานใส่ไปด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ส่งมาให้พี่ดาวฟัง
ชอบเลย
ชอบมากเพราะว่ามันจะมีคำว่าเทพบุตร ที่สุดกลายเป็นซาตานมันจะมีคำนี้
อืม
แล้วมันเปรียบเทียบความรักของเราที่เราเจอมา
แล้วอย่างเพลงเร็วนี้ก็เต้นได้ด้วยเต้นตามกันได้ด้วย
เราก็เต้นด้วยแต่เราอาจจะเต้นไม่ได้ถึงน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ดูความหลากหลายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนแรกก็ยังไม่มีน้องปิ่มมา featuring นะ
ครับ
จะเอาใครดีหรือว่าตอนแรกจะเอาอีกเพลงหนึ่งพอคิดไปคิดมาอ่ะ ลองให้ปิ่มมาแรปดีกว่าอะไรเงี้ยเขาเต้นเก่งอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างที่ได้บอกคุณผู้ชมไปครับว่านอกจากนี้ยังมีเพื่อนซี้มาสร้างสีสันเพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้กับ MV ของเธอกันด้วยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณปิ๊มซีโฟนั่นเองครับสวัสดีครับพี่ปิ๊ม
สวัสดีค่ะว้าว
มา ว้าวบันเทิง
เออ
<laughs> มา featuring กับพี่ดาวเพลงนี้เป็นยังไงครับพี่
ค่ะ ก็ดีค่ะ รู้สึกดีแล้วก็อบอุ่นใจที่ได้ทำงานกับคนที่เรารักค่ะ
จริงๆคือรู้จักกันมาเป็น20ปีแล้วนะ
20 ปีนะคะ ก็ได้ทำงานเบื้องหลังเบื้องหน้า แต่ไม่มีโอกาสได้มาร้องเพลงด้วยกันแบบนี้เลย ครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ
จนกระทั่งมาโสดได้เรื่อง
ใช่ค่ะก็ฝากผลงานเพลงสดได้เรื่องนะคะ
ผลงานอะไรครับ
ร้องคุณโดยคุณดาวมยุรีนะคะ โดยที่ปิ๋มซีโฟเป็นแขกรับเชิญนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีทั้งเพลงสนุกสนานและก็มีเพลงซึ้งขนาดนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามและรอชมผลงานชิ้นพิเศษของเธอกันได้เร็วๆนี้นะครับ MV เพลงนี้เราจะได้ชมกันก่อนด้วยเร็วๆนี้นะครับเป็นเพลงสนุกสนานแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงเศร้าเพลงซึ้งอย่างที่บอกว่าพี่รุ่งสุริยาเป็นคนแต่งให้ด้วย
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ชุดจัดเต็มมาก พี่ดาวบอกว่าขนมาทั้งร้านกระจกเลยค่ะชุด
สวยงาม ใช่แล้วครับ
<laughs>
นี่คือความบันเทิงที่เรานำฝากคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้กลับมาติดตามกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ
ค่ะ
Wow Bunthoeng 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว้าว บันเทิง